สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคำว่า Baai หรือว่าถ้าแปลก็คือว่ากรณี คือไอ้คำนี้นะครับแม้แต่คนญี่ปุ่นเองนะครับก็มีการออกเสียงอยู่ประมาณหลายรูปแบบ ทีนี้ไอ้หลายรูปแบบเนี่ยมันก็เป็นข้อสงสัยกับเราที่เป็นคนเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับเอ๊ะถ้างั้น อันไหนเนี่ยมันเป็นตัวถูกที่สุดกันแน่ ตัวที่ถูกต้องมันคืออะไรคำที่ออกเสียงถูกต้องจริงเนี่ยมันจะออกเสียงยังไงครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน คำว่า Baai ที่ว่ากรณีนะครับเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยผมเองได้ยินคนญี่ปุ่นพูดเนี่ยคนที่อ่านออกเสียงว่า Baai ก็เคยได้ยิน คนที่อ่านออกเสียงว่าบาวายก็เคยได้ยินคนที่อ่านออกเสียงว่าบายายก็มี อืมคือคือแรกๆเนี่ยก็ ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะตอนเรียนก็อ่านว่า Baai เวลาออกมาเจอคนญี่ปุ่นนะครับในชีวิตจริงๆเนี่ยก็เจอหลายคนซึ่งมีการออกเสียงที่มันแตกต่างจากที่เวลาเราเรียนอยู่ในห้องเรียนพอหลังๆนะครับก็มีเคยเปิดช่องใน YouTube นะครับก็ฟังคนที่อยู่ใน YouTube เนี่ยมีการพูดสำเนียงนะครับออกมาว่าบาวายเอ๊ก็เลยทำให้มาฉุกคิดเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยติดอยู่ในใจนิดนึงแล้วล่ะพอมาเจออีกทีนึงเอ้ยถ้างั้นไม่ได้ละเราคงต้องมาหาดูซิว่าจริงๆแล้วมัน ที่ถูกต้องคืออะไรหรือมันใช้ได้หลากหลายแบบผมก็ไปเปิดดูในเว็บไซต์นะครับซึ่งคนญี่ปุ่นเองนะเขาก็เขาก็เจอปัญหาแบบเดียวกับเรานะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอข้างๆตัวนี้นะครับแล้วก็อธิบายตามนี้ไปเพื่อความเข้าใจกันนะครับจากจอตัวนี้ครับที่เอามาให้ดูนะครับก็ผมก็ไปดูแล้วล่ะอันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายสุดแล้วล่ะก็เลยเอามาประกอบนะครับในการอธิบายนะครับให้พวกเราดูกันก็มาจากตัวเว็บไซต์ของตัว oki ดอท เจ พี นะครับก็คือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานนั่นแหละ การทำงานนะครับเป็นผู้หญิงทำงานนะครับก็พอดีมีประเด็นปัญหาเรื่องตัวเขาก็ถามว่าเอ้ยไอ ตัวคำว่า Baai นะ Baai ที่ว่าเนี่ยครับ เวลาอ่านเสียงที่ถูกต้องเนี่ย จะต้องอ่านแบบไหนกันแน่นะครับคนญี่ปุ่นเองนะคนญี่ปุ่นเองก็เจอปัญหาตัวผมเองก็เจอเหมือนกันไม่ใช่คนญี่ปุ่นเจอนะครับเขาก็สงสัยเหมือนกับเราพวกนั้นแหละว่าเอ๊ะถ้างั้นตัว อ่านที่ถูกต้องมันยังไงกันแน่ผมจะลองไล่ๆไปดูนิดนึงนะครับในตัว title เลยนะ title ก็บอกว่าบาบายโตยนเดโมทาดาชิ ยนเดโมทาดาชิเอบาวายเนี่ยอ่านแบบนี้ถูกไหมนะครับคันชิไงว่าฮัสกาชิสกิรุคือว่าถ้าเกิด ใช้แบบเข้าใจผิดนะครับก็จะรู้สึกเป็นเกิดอายๆนะครับก็ตัว title มาประมาณนั้นก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้างั้นไอ้คำว่า Baai เนี่ย Baai เนี่ยเวลา เขาอ่านออกเสียงเนี่ยมีประมาณสักสามรูปแบบนะครับมีประมาณสักสามรูปแบบแบบไหน ที่คิดว่าถูกที่สุด <laughs> ถามคนญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นก็ยังมีความคิดว่าเอออันไหนถูกที่สุดก็ยังงงๆอยู่ว่ามีอยู่สามอันนะอันแรกนะครับอันแรกที่เรา ใช้กันอยู่เรื่อยๆในห้องเรียนนะครับคือคำว่า Baai นะครับตัวนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งอันที่สองคือบายาย ไอ้คำว่าบายายเนี่ยครับตัวประสบการณ์ตรงเนี่ยก็ ยังไม่เคยนะเอาจริงไอ้ว่าบายายเนี่ย ประสบการณ์ตรงยังไม่เคยเห็นเจอคนญี่ปุ่นพูดแบบนี้นะครับอีกคำหนึ่ง บาวาย บาวาย ไอ้คำว่า บาวาย บาวายเนี่ยประสบการณ์ตรงเนี่ยเคยเจอ เคยเจอคนบางคนเนี่ยพูดคำว่าบาวาย แล้วตัวที่บอกว่าเมื่อสักครู่ที่พูดถึงนะครับก็ใน YouTube นะครับก็เคยเจอบางช่องเนี่ยพูดคำว่าบาวายเหมือนกันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยทั้งนั้นต้องหาคำตอบแล้วที่ถูกต้องคืออะไรนะครับฉะนั้นในการพูดนะครับก็จะมีประมาณสักสามรูปแบบที่เขาพูดพูดกันทีนี้ คำตอบมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดว่าบายายนะครับหรือว่าเป็นบาวาย เนี่ยไม่ว่าเป็นบายายหรือบาวายเนี่ยนะครับก็คือไม่ว่าอ่านแบบไหนนะครับก็คือว่า มันก็ไม่ถูกทั้งสิ้นคือทั้งสองแบบเนี้ยก็คือว่าไม่ว่าจะอ่านไหนก็คือไม่ถูกทั้งสิ้นนะครับคำตอบว่าอ่านถูกต้องยังไงนั้นเขาไปอ้างอิงจากตัวในตัวดิกตัวนี้นะครับ ว่ามีตัวบะแล้วก็เป็นตัวเอา บะกับเอาเนี่ยเขาก็มาค้นรากศัพท์ไอ้คำว่าเอาไอ้ที่เขาเอาก็ว่าเข้ากันเหมาะสมกันที่ว่านี่คำว่าเอา ตัวเนี้ยเเวลาลากศัพท์จริงแล้วเวลาเขาอ่านออกเสียงเนี่ยเวลามาผสมกันนะครับมันอ่านออกเสียงยังไงก็ไป ยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมาจากในดิกนะครับเขาก็ไปยกตัวอย่างนะครับอย่างกรณีที่ถ้าเป็นชื่อคนนะครับชื่อคนเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นคาวาย ถ้าชื่อคนแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นคำว่าไว เอ่อไวแต่ว่านอกเหนือครับเนี่ยแต่ถ้านอกเหนือจากพวกนี้นะครับ มันจะไม่ใช้คำว่าไว มันจะเป็น ไอ ทั้งหมดมันจะเป็นไม่จะเป็นไวมันจะเป็นไอทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น บาย คูมิไออันนี้คือลงท้ายด้วยไอใช่ไหมครับไอ ชิริไออันนี้คือลงท้ายด้วยไอนะครับสกีไอนี่คือไอเหมือนกันพวกนี้นะครับเวลาผสมคำนะครับก็จะอ่านว่าไอ ไอ ไอ เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่มาของคำตอบนะครับว่าที่ถูกต้องก็คือว่าเป็น I นะ I I เนี่ยถูกต้องนะครับไม่ใช่คำว่าเมื่อกี้ Y Y เวลาก็ในอ่านชื่อคนนะครับชื่อคนเนี่ยมาคาวาอิอาจจะเป็นตัวนี้มั้งที่เวลาเป็นที่มาที่ไปนะครับเวลาคนพูดเนี่ยเวลาอ่านออกเสียงคนญี่ปุ่นก็จะมีคำพูดบอกว่าบาวายบาวาย บาวายก็คืออาจจะมาจากตัวนี้ก็ได้นะบาวายแต่ก็ไม่ได้พูดถึงนะแต่ผมคิดว่าคงจะมาจากตัวเนี้ยเขาก็เลยประมาณว่าถ้าเป็นบายก็คือเป็นบาวายเพราะเดิมทีเป็นคาวายใช่ไหมเออคาวายซังงั้นไอ้คำว่าไวเวลาเป็นบายก็เป็นบาวาย ก็อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้แต่แต่ที่ถูกต้องจริงก็คือว่าต้องเป็น I นะเป็น I ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวประโยคกับรูปของประโยคกันว่าประโยคเนี่ยเวลาเป็นรูปประโยคเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใช้รูปแบบประโยคไหนได้บ้างอย่างเช่นตัวนี้อันที่แรกนะครับอันที่หนึ่งนะครับบอกว่า 遊んでる場合ではないนะ遊んでる場合ではないคือไม่ใช่เวลามาเล่นๆตอนนี้ ก็จะพูดถึงอย่างเช่นอะไรก็เช่นกรณีบอกว่าอาจจะทำอะไรยุ่งๆอยู่นะครับการทำงานยุ่งๆอยู่เมื่อ遊んでる場合じゃないไม่ใช่เวลามาเล่นถ้าเป็นผมนะก็จะใช้คำประมาณนี้ถ้าพูดบ่อยๆถ้าผมพูดบ่อยๆจะประมาณว่าอิมาอิโซกาชิから遊んでる場合じゃない遊んでる場合じゃないผมจะเคยชินกับการพูดแบบนี้นะครับ ส่วนรูปแบบตัวอย่างประโยคอันที่สองนะครับมังกาอิจิเนี่ยมังกาอิจิโนบายนิโซไนรุ ก็คือว่าในกรณีที่เกิดเหตุ ที่มันมันไม่น่าจะเกิดแหละแต่สมมติว่าเกิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับก็คือว่ามังกาอิจิ มังกาอิจิโนบายนิโซไนรุ อ่านะครับก็คือเตรียมตัวไว้เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหตุการณ์ที่มันคิดว่าเกิดขึ้นนะครับก็เตรียมตัวไว้นะครับ อันนี้ประโยคที่สามนะครับประโยคที่สามรูปแบบประโยคที่สามอันที่สามก็จะบอกว่าคิมิโนบายมาคิมิโนบายว่าโกกะกุกะมุสกาชิในกรณีของเธอเนี่ย การที่จะสอบผ่านเนี่ยหรือว่าที่ผ่านอะไรต่างๆเนี่ยยากนะน่าจะยากกรณีของเธอน่าจะยากอยู่คิมิโนบายว่าโกกะกุกะมุสกาชิก็อาจจะประมาณว่าเหมือนกับว่าเด็กเกเรนะอาจจะประมาณสักเด็กเกเรนะครับอาจเป็นครูอาจจะแนะแนวว่าเออถ้าถ้าเธอเป็นเด็กเกเรแบบนี้เนี่ย การจะสอบผ่านนี่ก็จะยากอยู่นะคิมิโนบายว่าโกกะกุกะมุสกาชิ เนี่ย ก็จะเป็นรูปประมาณตัวประโยคตัวอย่างนะครับให้เราเห็นนะครับว่าเอาไปใช้ประมาณไหนนะครับเวลาเป็นผสมคำเวลาเป็นประโยคเสร็จปุ๊บเนี่ยรูปประโยคก็อาจจะประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรารู้แล้วนะครับว่า เวลาเราพูดถึงคำว่า บายนะไม่ใช่บาวายนะ ไม่ใช่บายนะให้เรารู้ว่าต่อไปเราจะพูดอะไรช่วยถูกต้องคือว่าเป็นบายบะกับไอบะกับไอเวลาพูดตรงเร็วๆก็บายบาย นะบายคิมิโนบาย เนี่ยโคโนบายประมาณนี้นะครับผมลองไปเจออันหนึ่งเจอเว็บอันหนึ่งที่เขาเขาอ่านสำเนียงให้เรานะครับเขาจะสอนอ่านสำเนียงแบบนี้
Baai. Baai.
Baai, baai.
อ่าเห็นไหมตรงกับที่เราเรียนตรงกับที่คำเฉลยเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอ่านที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับกลับไปนะครับเราไปคุยกับคนญี่ปุ่นคุยกับคนที่ทำงานนะครับดูซิว่า เขารู้ไหมที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับลองดูซิว่าเขาจะพูดแบบไหนนะครับ <laughs> เราเป็นการตรวจสอบไปดูว่าถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับถ้าไม่ถูกต้องไอเอาตัวดิกเมื่อสักครู่นี้ก็ดูเลยนะมาจากดิกตัวนี้นะที่มาที่ไปแบบนี้นะอธิบายไปเขาจะโอ้ คุณนี่ขยันเรียนกันนะ หาคำที่ถูกต้องรู้จักพูดคำที่ถูกต้องได้ด้วยเออเก่ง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 อะไรประมาณนี้นะครับลองไปใช้ดูนะครับลองไปทดลองดูนะครับก็ถ้า ใครชอบความรู้ดีๆอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับก็มีอะไรก็กดกดกดไปนะครับเราก็จะได้มาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็มาเจอกันในคราวหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ